ภาวะสมองเสื่อมนะคะจะเป็นโรคที่มีระยะการดำเนินโรคที่ค่อนข้างนานค่ะในช่วงแรกเราอาจจะไม่ตรวจพบหรือว่าไม่เห็นสิ่งผิดปกติในผู้สูงอายุเลยค่ะแต่ว่าเราสามารถสังเกตได้ง่ายๆเช่นจะถามคำถามเดิมซ้ำๆจำไม่ได้ว่าก่อนหน้านี้เราทำอะไรไปหรือบางครั้งมีระยะของการเดินที่เป็นก้าวสั้นๆแต่ว่าบางคนก็อาจจะแปลกใจเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยยังจำเรื่องราวในอดีตได้การจำเรื่องราวในอดีตได้เป็นความจำระยะยาวค่ะแต่ว่าโรคภาวะสมองเสื่อมเนี่ยจะเริ่มจากการจำความจำระยะสั้นไม่ได้เช่นกินยาหรือยังไปไหนมาเมื่อเช้ากินอะไรถ้าเริ่มมีอาการเหล่านี้บ่อยขึ้นซ้ำขึ้นถี่ขึ้นนะคะแนะนำให้พาไปพบแพทย์เพื่อทำการสแกนสมองแล้วก็ตรวจละเอียดค่ะผู้ป่วยที่มีภาวะสมองเสื่อมนะคะบางครั้งจะมีปัญหาอารมณ์ร่วมด้วยค่ะเช่นฉุนเฉียวโกรธง่ายค่ะปัจจุบันนะคะภาวะสมองเสื่อมยังไม่มียารักษาให้หายขาดนะคะแต่เราสามารถชะลอภาวะสมองเสื่อมให้เกิดช้าที่สุดได้ค่ะเนื่องจากโรคสมองเสื่อมเป็นภาวะการเสื่อมทางสมองนะคะซึ่งมันจะค่อยๆเสื่อมไปเรื่อยๆตามกาลเวลาหรือบางท่านอาจจะมีโรคภายในสมองทำให้เกิดการบาดเจ็บในสมองร่วมด้วยค่ะแต่ว่าเราสามารถมีวิธีการรักษาหรือว่าช่วยบำบัดฟื้นฟูเพื่อคงภาวะสมองเสื่อมให้อยู่นานที่สุดนะคะไม่ให้แย่ลงไปมากกว่าเดิมเพื่อให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ แนวทางในการดูแลนะคะเราจะแยกเป็น2ประเด็นหลักๆค่ะประเด็นแรกคือด้านการใช้ชีวิตประจำวันหากผู้ป่วยสมองเสื่อมเข้าพักกับเราเราจะมีนักบริบาลวิชาชีพคอยดูแลด้านการทานอาหารด้านการทานยาการอาบน้ำหรือแม้กระทั่งการขับถ่ายค่ะอีกส่วนหนึ่งที่ Winest จะให้ความสำคัญคือการคงความสามารถของผู้ป่วยภาวะสมองเสื่อมให้นานที่สุดโดยมีคอร์สกิจกรรมบำบัดค่ะคอร์สกิจกรรมบำบัดเป็นคอร์สที่คอยกระตุ้นการรับรู้ความเข้าใจของผู้ป่วยสมองเสื่อมให้ชะลอความเสื่อมให้ได้นานที่สุดค่ะ ผู้ป่วยสมองเสื่อมนะคะที่มีอาการรุนแรงสามารถมีอาการรุนแรงได้ถึงการทำร้ายร่างกายคนอื่นทำร้ายร่างกายตนเองคิดหนีออกจากบ้านหรือว่าขว้างปาข้าวของค่ะสิ่งสำคัญในการดูแลผู้ป่วยภาวะสมองเสื่อมที่มีอารมณ์รุนแรงถึงระดับนี้นะคะญาติจะต้องให้ความเข้าใจว่าตอนนี้ผู้ป่วยไม่ได้เหมือนเดิมแล้วสิ่งสำคัญที่สุดจะต้องพาไปโรงพยาบาลเพื่อปรับยาค่ะเมื่อหลังจากปรับยาแล้วผู้ป่วยจะมีอาการที่ดีขึ้นปัญหาด้านอารมณ์ลดลงหลังจากนั้นเราก็จะสามารถดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ค่ะ
ในการดูแลผู้ป่วยโรคสมองเสื่อม สิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องมีการจัดกิจกรรมสันทนาการ เช่น การทายคำ ทายชื่อจังหวัด ประดิษฐ์สิ่งของ หรือวาดภาพระบายสี นอกจากเป็นการผ่อนคลายให้ผู้สูงอายุแล้ว และยังเป็นการกระตุ้นสมองให้ผู้สูงอายุอีกด้วยค่ะ
ท่านใดที่สนใจเข้าฟื้นฟูกับ Winest สามารถเข้าฟื้นฟูได้ใน 2 รูปแบบค่ะ รูปแบบแรกคือเป็นคนไข้ในนะคะ ก็คือเข้าพักกับทางเรา รับการฟื้นฟูภายในศูนย์นะคะ กับรูปแบบที่ 2 คือเป็น OPD case นะคะ หรือเป็นเคสที่ไปกลับค่ะ จองเวลาเข้ามาได้รับการบำบัดแล้วก็กลับบ้านได้ค่ะ หากสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ทางเบอร์โทรที่ให้ไว้ Line Facebook หรือว่าเว็บไซต์ค่ะ